สวัสดีครับผมพี่น้องทองเบทถนนครับผมวันนี้ได้รับบทบาทมาเป็นพระเอกภาครูอีโนอีเนเห็นหน้าละจับโทรศัพท์ขึ้นมาว่าหากินซะกันว่าแต่พากย์เสียงให้ข้อยแหน่
โอ้ เสียงเมีย สงสัยสิเสียงข้อยสิไพเราะที่สุด
เอา วันนี้ทองเบสสิมาพากย์เสียงธิดาพรแต่งหน้ากันครับผมพี่น้องคลิปนี้เขาก็บ่ต้องอีหยังมากมายนะครับผมพี่น้องด้วยเปิดคลิปขึ้นมาก็ใส่แป้งสุรีพรทันทีพอซื้อไม่แล้วล่ะเนาะเฮาเนาะขึ้นมาบัดนี้คุยขึ้นมาแล้วก็ท่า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 โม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 เข้าไปโอ้ยหน้าขาวอ่องตองดีขนาดเลยผุนโอ้ยเผลอมาแป๊บเดียวเนียนขนาดตีขอบหน้านะครับผมบ่ฮู้ว่างานนี้อยู่ไสต้องเบรกกับภาคไปเรื่อยๆเลยตีขอบหน้ามันมีมิติแล้วแล้วก็สิแม่นอีหยังอ๋อนี่เนาะเฮ็ดแต่งออกมาอ๋ออันนี้แนวทาดังบ่อ๋อเฮาก็สิทาดังครับบาดนี้ทาดังตีโค้งดังเพื่อว่าสิให้ดังมันโด่งให้มันมีมิตินี่ทาแล้วแล้วก็เอาแปรงของเฮานะครับถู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 บริเวณขอบดังโอ้ยสวยงามแต่เนาะบาดนี้เผลอมาแป๊บเดียวคือตีตาเนาะบาดนั้นตีตาขึ้นแล้วก็ตีขอบใต้อิหยังใต้อันขนตาบ่เฮ็ดให้มันดำๆจากใต้คุ้มตาเฮ็ดเป็นตาดำแล้วแล้วต่อไปเฮาก็สิเฮ็ดเป็นใต้ตาขาวเนาะ
เอาคลิป เริ่มต้นด้วย โอ้ยเนาะ คุย นี่ก็ หลังจาก ว่า
ทาไปทาไปพี่น้องทาไปเติมให้มันงามๆให้มันเงาๆโอ้ใต้คุ้มตามาคักแต่ว่า
นี่แต่งเติม โอ้
มาคักแต่ว่าเว้ามาก็จัดอันนี้ก็สิเป็นทำให้หน้ามีมิติเฮ็ดให้ตาเฮากับหน้าเฮาเหลื่อมๆนะครับผมเวลาถือไฟส่องเข้ามาก็สิได้เหลื่อมมาบมาบว่าเป็นไฟสปอตไลท์ใส่อันนึงแล้วก็ต้องใส่อันสองเพราะว่าใส่อันเดียวบ่ได้เพราะว่ามันสิบ่เหลื่อมพอเด้อครับเด้อสปอตไลท์เหลื่อมส่ำใดเฮาก็สิกาให้เหลื่อมส่ำสปอตไลท์เลยนะครับผมต่อไปฮืออิหยังเนาะบาดนี้เนาะบาดนี้มันก็หลายสีแท้เนาะอ๋อแนวทาขุมตาสีชมพูว่าหันหลังจากทาแป้งสุรีพรแล้วแล้วเฮาต้องทาขุมตาให้มันมีเปล่งประกายให้มันอมชมพูไว้เด้อครับผมพี่น้องทาหลายสีแท้เนาะบาดนี้
ไป สปอร์ต เอา อ๋อ มา
ว่าหันทาอีกสีหนึ่งบาดนี้ก็เติมอีกสีหนึ่งไปจักหน่อยบ่ฮู้ว่าสีหยังเด้ออันนี้สีน้ำตาลอ่อนๆสีน้ำตาลเข้มๆไปจักหน่อย บ่ฮู้ว่าสีอิหยังพี่น้องก็ไปเบิ่งเอาแล้วก็ไป จานใส่ตามเกียร์เกียร์ไปเรื่อยๆบัดนี้โอ้ยจะมาสิเอาเนียนคักเนาะพี่น้องเนาะเพื่อความมาตรฐานของหน้าตาเนาะครับเนาะไปก็เป็นอีหยังเนาะบาดนี้พุ่นโอ้ยมีสีเงินสีทองพร้อมเด้ว่าหันสีชมพูบาดนี้เราใส่สีเงินเพื่อเป็นมิตินะครับผมโอ้ยบาดนี้ก็เฮ็ดอิหยังเนาะบาดนี้
เอาเกียร์ เอาต่อ
แง่อันคิ้วเนาะเพราะว่าทาแป้งไปแล้วมันแบบ
เกียร์ มันไปโดนหน้าโดนคิ้ว
เขาต้องเคลียร์ออกเคลียร์ออกไล่ฝุ่นไล่ฝุ่นนี่อันต่อไปก็สิใส่อันบ้ามันอะไรเนาะบัดนี้ก็แทงดินสอนี่ป้าก็เอาขึ้นมายาวแต่เนาะอ๋อเขียนคิ้วบาดนี้โอ้ยจุดไข่แมสจุดไข่แมสเราต้องเขียนคิ้วโอ้ยเขียนไปเขียนไปก็ต้องปัดไปพร้อม
บาด
เพื่อให้มันอันขนคิ้วของเราเนี่ยมันอันฟาด ผลว่าเอ้ยแล้วเขียนคิ้วปั๊บปั๊บจบจับจบจับโอ้แบบไวมากเลยครับผมทุกคนดูที่ล่ะดูที่ล่ะครับผมพี่น้องหลังจากเขียนคิ้วไว้แล้วก็ต้องมีอันแนวเกียร์เนาะอันนี้มันหยังเนาะอีกเนาะพุ่นอันแหลมๆอ๋อทาตา บ่แม่นทาตา ทาหม้องขอบตาเฮ็ดให้มันยาวๆออกมาเนาะโอ้ยเฮ็ดให้มันยาวๆแล้วแล้วก็สิต่อไปก็สิเป็นลิปเนาะโอ้ยลิปครั้งที่1ครับผมทุกคนลิปครั้งที่1นี่ทาไปป๊าดลิปอันนี้มาจากเซเว่นเด้อบ่ต้องไปหาลิปตัวที่ 2นะครับผมเบอร์02บ่ฮู้ว่าเบอร์อันรุ่นอิหยังเด้แต่ว่านี่เห็นบ่เห็นบ่ของเรามันต้องทาลิปหลายยี่ห้อได้จักหน่อยมันจั่งสิส่ำนะเดี๋ยวจะเป็นตาสองชั้นนะครับผมเพราะว่าบ่มีเงินไปศัลยกรรมก็ต้องไปเฮ็ดตาสองชั้นแบบนี่ถ้าเฮ็ดตาสองชั้นแบบจั่งซี้นี่สวยแบบเบ้ยขึ้นเป็นสองชั้นแล้วครับผมพี่น้องเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดเบ้าปุ๊บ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 จับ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 นั่นน่ะเป็นตาของเราก็เป็นสองชั้นแล้วอันนี้ของเราก็สิต่อไปก็สิปัดแก้มนะบัดนี้ปัดแก้มให้มันเป็นสีชมพูต้องต้องต้องดีขนาดเบ้ยอันต่อไปอิหยังอีกเนาะโอ้ขึ้นหลายแท้เนาะบัดนี้ข้อยละพากจนวินแล้วเขียนคิ้วเขียนคิ้วก่อนเขียนคิ้วปัดคิ้วปัดคิ้วให้มันตั้งงอนๆขึ้นป๊าดมาเฮ็ดหลายนะโอ้อันมีกาไฟพร้อมโอ้อันนี้สูตรเด็ดสูตรเด็ดสูตรเด็ดเอากาไฟลนนั่นแล้วก็จั่งมาดัดขนตาเนาะมันจั่งสิติดมันจั่งสิเหนียวโอ้เป็นตาอันร้อนตาแท้วะเอาดัดไปดัดไปของเราแล้วแล้วก็สิเฮ็ดอิหยังอีกเนาะบัดนี้
อ่า หยังยาก เขียน
อันเขียวปัดคิ้วปัดคิ้วให้มันเป็นสีดำเนาะป๊าดโธ่มาเฮ็ดหลายขั้นตอนสิได้ขึ้นฮ้านง่ายบ่น้อบัดนี้เนาะเอาปัดปัดปัดให้มันงามๆเข้าไปโอ้สิไปติดขนตาอีกป๊าดมาเฮ็ดหลายชั้นแท้เนาะบัดนี้โอ้ยงงงงงงแล้วบัดนี้ว่าหั้นเขียนขนตาแล้วแล้วบัดนี้ก็สิมาเขียนแล้วก็สิมาติดขนตาอีกป๊าดติดขนตาอันที่1แล้วแล้วก็สิติดขนตาอันที่2ป๊าดโธ่เฮ็ดอิหยังอีกเนาะบัดนี้เอาจัดจัดจัดให้มันแจกแจง จัดให้มันแบบเข้าล็อกเข้ารอยมันได้สัดให้มันได้ส่วน ต่อไปมันอันใดอีกเนาะบัดนี้เนาะอิหยังนี่เอาจิ้มอิหยังอีกสักอย่างหนึ่งโอ้จิ้มแล้วก็มาทับใส่ขนตามาทับใส่ขุมตาทับให้มันเป็นหยังวะ งงเนี่ยนี่ต่อไปเป็นแหลมๆอีกแล้วนะครับผมโอ้ยเขียนใต้ตาโอ้ให้มันเป็นเหลี่ยมๆลายๆโอ้ให้มันเป็นเหลี่ยมๆป๊าดแล้วก็มีทักษะในการเขียนเลิศหรูหลังจากอันอยู่โดนเติบนะครับผมหลังจากหมกอันปากไว้โดนเติบต่อมาเราก็สิเอาอันทิชชู่มาเช็ดๆเนาะแล้วก็มาทาลิปสติกรอบที่3รอบสุดท้ายมาทาแต่ขอบทางในมันแล้วก็เกลี่ยๆๆๆนี่ตบๆๆๆเข้าไปแล้วก็เกลี่ยพู้น
เอา
กินกระดาษทิชชู่ไปพร้อม อันนี้เป็นสูตรลับในการกินกระดาษทิชชู่เพื่อจะให้เสียงดีหรือเปล่านะเบิ่งนี่ก็ จบไปดาดหนึ่ง ต่อไปเฮ็ดขุมตาสีขาวอีกแล้วอู้มาหลายมิติแท้น้อบัดนี้เนาะเสร็จแล้วน่าจะเสร็จแล้วมั้งนี่พู้นเบิ่งแหน่เบ้ยเฮ็ดตาแบบพู้นตาฉ่ำตาฉ่ำมองฉ่ำพู้นเดี๋ยวพู้น acting ใส่กล้องเบ้ยเทื่อสิขึ้นฮ้านได้พี่น้องเอ้ยจะว่าท่าถ่ายรูปจนอิดเอ้าไว้เจอกันบนเวทีเด้อ